ถึงแล้วเวียงธารา
ผาทองเมืองเฟืองค่ะ
ถ้างั้นอยู่นี่เลยงั้นอ่ะไปกลับบ้าน
เดี๋ยว
<laughs> ผาสวยมาก ที่นี่เมืองเฟือง แม่จักปีละแม่ จักปีละ
ว้า เຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເລີຍລູກເອີຍ
สวัสดีค่ะ เราเดินทางกันมาถึง EP ที่ 5 แล้วนะคะ สำหรับ EP นี้เราจะเข้าสู่วังเวียงแล้วค่ะ หลังจากที่ไปเที่ยวผาทองเมืองเฟืองมา เราก็รีบมุ่งหน้าเข้าสู่วังเวียงทันทีเลยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าที่วังเวียงมีอะไร โปรดติดตามตั้งแต่ EP นี้เป็นต้นไปได้เลยค่ะ ทริปนี้ที่วังเวียงเราเข้าพักที่เวียงธาราค่ะ เป็นรีสอร์ทติดกับทุ่งนา ติดภูเขาสวยมาก
ສະບາຍດີ ເຊັກອິນ
ຈອງໄວ້ຊື່ຫຍັງເນາະ?
ຊື່ຮິນ ຈິລາພອນ ໂອເຄ
ขอบคุณค่ะ
ชื่นใจเลย
ทุกคนเลยครับ
อยู่ในรถ อย่าวิ่งแมว
ເປັນນ້ຳຕະໄຄແມ່ນບໍ່? ແມ່ນນ້ຳຕະໄຄບໍ່? โอเค เดี๋ยวเขาจะ
ทุกคนเลยใช่ไหมคะ
อาหารเลย
เอาให้เจ็ดสิบ
ສຳລັບໜຶ່ງຫ້ອງສາມາດເລືອກໄດ້ສອງເຊັດເນາະເຈົ້າ.
เลย
ສຳລັບຫ້ອງ S ເນາະ ແນະນຳມາກິນເຂົ້າຢູ່ຮ້ານອາຫານເນາະເຈົ້າ. ຖ້າວ່າ ເປັນຫ້ອງຈູເນຍ ຫ້ອງຈູເນຍ 78 ຈະແມ່ນເສີບກິນ ຈະໄປເສີບຢູ່ຫ້ອງ
เลย เลยโอเค ขอไปเบิ่งห้อง78หน่อย
การเช็คอินแล้วแล้วจึงไป
เขาขอไปถ่ายก่อนได้บ่เดี๋ยวให้น้องเอาบัตรมาให้
อ๋อ
อ่ะ
เจ้า 78
เลยไปแม่กินน้ำก่อนจ้ะ
รบกวนอันไหนที่ว่าเป็นห้อง
เอาไปถ่ายห้องก่อนแป๊บนึงไปจะพาไปดูถึงแล้วเวียงธาราค่ะ สวยมากเฮ้ยเขียวมาก สวยจริง นอนห้องไหนก่อนดีจะได้วิวติดเขาไง
นี่แบกของมาเองครับเนี่ย
เขาเอามาให้
นี่ตอนขาไปนี่ขา
ห้องทางใดนี่หวะแม่นมองนี้บ่ห้องสองห้องสุดท้ายบ่แม่นมองนี้หวะฮะบ่แม่นห้องนี้หวะมันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจโอ้โหถึงแล้วนะคะที่พักของเราจองไว้2ห้องนะคะขอพาไปดูหน่อยโอ้ยใช้ได้5 วิปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ว้าวโอ้โห
เราพักที่นี่นะคะด้วยห้อง2แบบด้วยกันค่ะ แบบที่1นะคะจะเป็นหลัง ซึ่งจะติดกับทุ่งนามองเห็นภูเขาได้ชัดมาก ภายในห้องก็จะเป็นการตกแต่งด้วยไม้ค่ะ ห้องกว้าง หรูสะอาด และน่าอยู่มากค่ะ หอบร่างกายมาชาร์จแบตเติมพลัง ให้บรรยากาศที่นี่ได้เยียวยาร่างกายกันนะคะ และในส่วนห้องพักในแบบที่ 2 นะคะ ห้องนี้ก็จะแต่งสไตล์ไม้เหมือนกันค่ะ ภายในห้องก็สวยหรูน่าอยู่ไม่ต่างกันเลยค่ะ มาพักที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะนอนโซนไหนก็เหมือนได้ชาร์จแบตให้ร่างกายค่ะ สำหรับอาหารที่นี่นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อาหารเย็นก็ตกแต่งได้น่ารักมากๆ ส่วนอาหารเช้าเบรคฟาสต์นะคะ มีให้เลือกหลากหลายแบบเลยค่ะ เที่ยววังเวียงสปป.ลาวไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ที่พักก็บรรยากาศดีสุดๆ วิวหลักล้านไปเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูบรรยากาศยามเย็นในที่พักแห่งนี้กันเลยค่ะ ไปกันเลย ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้อายด้วยนะคะ ส่วน EP ต่อไปนะคะ รอติดตามด้วยค่ะ ว่าเราจะไปตะลุยที่ไหนนะคะ ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ວັງວຽງເດີ້ເຈົ້າ ນິວตี้ຊີ້ນດາດເນາະ
เขาบอกว่าร้านนี้นะคะ อร่อยที่สุดแล้ว ตืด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 นะคะ